3 วิธีดูแลฝ้าหน้าไม่ให้คล้ำ หลายคนนะคะกำลังดูแลเรื่องของฝ้าอยู่แต่กังวลว่ายิ่งดูแลทำไมหน้ามันคล้ำได้ อย่างแรกค่ะ ให้เราดูเรื่องของการทาครีมลดฝ้าหรือตัวบำรุงเรื่องของฝ้าให้ลดลง ทีนี้เนี่ยวิธีการมันต้องมีนะคะ เกดยกตัวอย่างละกัน ถ้าเกิดเป็นเซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจากKETHYตัวนี้ วิธีใช้จะมีเช้าเย็นค่ะ แต่เราจะโฟกัสในตอนเย็นเป็นหลักนะคะ เพราะการดูแลฝ้าเราจะทาในช่วงที่ไม่มีแสงแดดในช่วงก่อนนอนเป็นหลักเลย ตอนเช้าจะบำรุงแค่ทั่วใบหน้าบางๆ อันนี้สำคัญนะ เพราะตอนเช้าเราจะเน้นในเรื่องของการทาครีมกันแดดให้มากพอค่ะ ส่วนตัวเซรั่มแค่บำรุงให้ชุ่มชื้น ให้ผิวหน้านุ่มขึ้น แล้วก็มีความกระชับขึ้นจะได้นำพาเรื่องของครีมกันแดดให้ติดหน้าติดทนดีขึ้น ส่วนตอนก่อนนอนนะคะ เกดเองก็จะเน้นย้ำว่าเซรั่มเนี่ยจะทา2รอบ รอบแรกทาบางๆทั่วใบหน้า รอบ2ให้ทาซ้ำจุดที่มีฝ้ามีกระ เพราะอะไร เพราะหลายคนเนี่ยทาแค่รอบเดียวทั่วใบหน้าไม่ได้ค่ะ จุดที่เรามีฝ้ามีกระเนี่ยเม็ดสีเมลานินมันจะคล้ำดำกว่าใครเพื่อนเลย ถ้าเราทาทั่วใบหน้ารอบเดียว จุดที่มีฝ้าจะคล้ำแล้วก็ขาวไม่ทันจุดอื่น ข้อนี้สำคัญนะคะ ก่อนนอนต้องทาซ้ำในจุดที่มีฝ้าในรอบที่2ค่ะ แล้วถัดมาข้อที่2 เคล็ดลับก็คือในเรื่องของการทาครีมกันแดด อันนี้เกดแนะนำ BB กันแดด KETHY SPF 50 PA บวกบวก ตัวนี้จะไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้ม แต่ว่าในตัวที่เป็น Physical Sunscreen เขามีแร่ไทเทเนียมไดออกไซด์ช่วยสะท้อนรังสีตรงเนี้ย มันจะทำให้ไม่กันน้ำเท่าไหร่ไม่กันเหงื่อเท่าไหร่ เราจำเป็นนะคะ ตอนเช้าไม่ว่าคุณทายี่ห้อไหนทาให้ถึง2ข้อนิ้วชี้ เช็คดูตรงนี้ก่อน ทาถึงหรือเปล่า ถ้าทาไม่ถึงประสิทธิภาพการกันแดดก็ไม่ได้ตามข้างหลอด เขียนว่า 50 ก็ไม่ได้ 50 นะคะ ถ้าคุณทาน้อยกว่านี้ และต้องทาซ้ำระหว่างวันยิ่งเป็นพวกกันแดดแบบกายภาพ อันนี้เน้นย้ำเลยทาเลยทุก 2-3 ชั่วโมง จะได้เป็นเกราะคุ้มกันได้ถึงตลอดวันที่เราจะต้องดูแลตรงนี้ และข้อที่ 3 ค่ะ ในช่วงก่อนนอนเช็คนิดนึงนะ เพราะแสงไม่มีแดดละ แต่เราเจอแสงไฟนีออน เปิดไฟนอนหรือเปล่า ยังดูมือถือหรือเปล่าใช้แสงมือถือ พวกนี้ต้องตัดหมดนะคะ ในช่วงที่ดูแลฝ้า ถ้าเกิดว่าคุณยังใช้แสงมือถือเป็นชั่วโมง แน่นอนน่าจะคล้ำขึ้นค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากKETHYนะคะสำหรับใครที่สนใจชุดดูแลฝ้าเซรั่มกันแดดนะคะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งคือสบู่สมุนไพร handmade ว่านนางคำจากKETHYที่ไม่มีสารไม่มีตัวนี้เลยเซตนี้ทักที่KETHYราคาพิเศษเลยค่ะ ชุดนี้เพื่อหน้าขาวใสไร้ฝ้านะคะ อย่างปลอดภัยค่ะ